Sakura Art Space
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เอื้อมจะมาพาทำงานศิลปะน่ารักน่ารัก เราจะมาตัดแปะกระดาษกันนะคะ อุปกรณ์ของพี่เอื้อมก็จะมีตามนี้เลย เริ่มจากกระดาษสี กระดาษวาดเขียน ดินสอ กาว สีชอล์กนะ แล้วก็สติกเกอร์รูปสัตว์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ถ้าอุปกรณ์น้องๆพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยนะคะ สติกเกอร์ของพี่เอื้อมวันนี้เนี่ยจะเป็นรูปสัตว์เนาะ แล้วก็รูปพวกธรรมชาติต่างๆ พี่เอื้อมก็จะสร้างฉากหลังของเราเนี่ย เป็นสวน เป็นหญ้า น้องๆสามารถร่างรูปก่อนได้เลยนะคะ ฉากหลังอันนี้น้องๆไม่ต้องวาดเยอะจนเกินไปนะคะ เพื่อเว้นที่ว่างให้สติกเกอร์ได้ติดด้วยเนาะ ต่อมาเราก็ จะมาเริ่มจากการฉีกกระดาษ ฉีกกระดาษอันนี้พี่เอื้อมจะฉีกสีเขียว ให้เป็นพื้นอันนี้นะคะ แล้วก็จะฉีกสีฟ้าเป็นก้อนเมฆนะ ส่วนตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่เอื้อมจะใช้สีชอล์กระบายเอา ค่อยๆฉีกนะคะ ฉีกออกมาเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่ น้องๆจะฉีกได้เลย ต่อมาก็จะเป็นสีฟ้านะ แล้วก็สีแดงทำเป็นพระอาทิตย์ค่ะ กระดาษของพี่เอื้อมอันนี้จะเป็นกระดาษสีที่ไม่มีกลิ่นนะ ของแคมแพบแล้วก็สามารถฉีกใช้ได้สะดวกด้วย พอเราฉีกกระดาษเสร็จแล้วนะคะ พี่เอื้อมก็จะใช้กาว Fueki ตัวนี้เป็นกาวแป้งข้าวโพด มีกลิ่นหอม แล้วก็ปลอดภัยกับเด็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ น้องๆสามารถนำมาแปะกระดาษ แล้วก็ค่อยๆแปะลงไป ตามที่เราวาดไว้ได้เลยนะ หรือว่าจะทาลงไปเลยก็ได้ค่ะ ที่กาวจะมีไม้พายให้น้องๆอยู่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของหญ้านะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยที่พี่เอื้อมทา จะเป็นส่วนของบ่อน้ำ พี่เอื้อมจะติดสีฟ้าลงไปตรงนี้นะ หญ้ากับบ่อน้ำของพี่เอื้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาติดก้อนเมฆกันนะคะ พี่เอื้อมก็จะทำเหมือนเดิมใช้กาว Fueki ทาแล้วก็ ติดกระดาษสีฟ้าลงไปตามที่เราวาดไว้ได้เลยนะ ต่อมาเราก็จะมาติดพระอาทิตย์กันนะคะ พี่เอื้อมติดกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตรงที่เหลือเนี่ยพี่เอื้อมจะใช้สีชอล์กซากุระ ระบายเป็นก้อนหินแล้วก็ต้นไม้นะ ส่วนต้นไม้เนี่ยพี่เอื้อมจะใช้เทคนิคจุดสีที่พี่เอื้อมเคยสอนไปใน อี พี ก่อนๆนะคะ น้องๆก็สามารถจุดไปได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะมาระบายก้อนหินตรงนี้กันนะ น้องๆสามารถใช้นิ้วเกลี่ยสีให้มันเข้ากันได้นะคะ ฉากของพี่เอื้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของน้องๆเสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มติดสติกเกอร์พร้อมๆกันเลยนะ พี่เอื้อมจะใช้สติกเกอร์ลาบูมอันนี้ที่เป็นรูปสัตว์ ติดลงไปตามที่ น้องๆจินตนาการไว้ได้เลย อันนี้นะคะพี่เอื้อมจะเอานกนี่อันนี้ ไปอยู่บนต้นไม้นะ น้องๆติดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนตรงกลางที่มันโล่งๆอยู่ตรงนี้นะคะพี่เอื้อมก็จะเอาผีเสื้อไปบินอยู่ตาม ท้องฟ้า น้องๆก็จะได้ฝึกจัดองค์ประกอบของภาพไปด้วยเนาะว่าอะไรมันควรจะอยู่ตรงไหนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผลงานตัดแปะของพี่เอื้อม แล้วของน้องๆเป็นยังไงกันบ้างลองส่งเข้ามาให้ดูกันได้นะคะ วันนี้พี่เอื้อมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย